รถไฟฟ้าใช้ยางที่เป็นรถธรรมดาได้หรือไม่ คุ้มไหมต้องใช้ยางแพงๆไหมแล้วยางตัวนี้แพงหรือเปล่า ครับผมสวัสดีครับวันนี้ฮะเห็นข้างหลังรถไฟฟ้าอีกแล้ววันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจังหวะดีนะครับรถไฟฟ้าเข้ามา2ลำพอดีมีเรื่องที่ผมต้องพูดนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนถามผมมาเยอะมากนะฮะวันนี้ได้โอกาสที่จะมาพูดถึงเรื่องของยางว่ารถ EV ที่ขอประเด็นนี้ก่อนประเด็นที่1ผมเชื่อว่ามีหลายท่านสงสัยว่ารถไฟฟ้าใช้ยางที่เป็นรถธรรมดาได้หรือไม่อันเนี้ยเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังในคลิปนี้ในมุมมองของผมนะที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องยางเนี่ยผมวางอยู่ข้างล่างเดี๋ยวได้พูดเรื่องยางแน่นอนนอกจากที่จะเห็นความสวยความงามของการแต่งเจ้า BYD 2 คันนี้นะพูดถึงเรื่องยางแน่นอนว่านี่วันนี้ Pirelli หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยนะผมเห็นนะขายยางก็หลายตัวนะ Pirelli เนี่ยราคาเขาสูงไหมคนพูดต่อๆกันว่าเฮ้ยถ้า Pirelli เนี่ยราคาจะสูงมันคุ้มหรือเปล่าเราจะมาพูดคุยสำหรับคนที่ใช้รถ EV นะครับว่าจะเลือกยางอย่างไรนะฮะคุ้มไหมต้องใช้ยางแพงๆไหมแล้วเดี๋ยวจะไปเจาะลึกนะว่ายางตัวนี้มันมีอะไรดีอันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วใส่เสร็จนะถ้าเวลามีนะเดี๋ยววันนี้ลองลงสนามให้ด้วยเทียบให้ดูเลยว่ายางที่เขาใส่มาติดรถมาเนี่ยกับยางที่ใส่ไปทีหลังเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนนะเพราะฉะนั้นความมันสาระข้อดีข้อด้อยมีให้ชมแน่นอนดูให้จบบอกเลยว่าเฟี้ยวเพราะวันนี้ข้างหลังนะครับเลือกเป็นล้อฟอสด้วยล้อฟอสลายใหม่แล้วก็ลาย custom เนี่ยที่ลูกค้าเนี่ยสั่งเองด้วยวันนี้บอกเลยว่าครบได้รู้แน่ว่าแรงขนาดนี้ยางเนี้ยดีพอหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปคุยเรื่องยางกัน พักข้างนอกนิดนึงครับก่อนที่เราจะใส่ยางจะแต่งเจ้า BYD นะครับทั้งสองคันข้างนอกเนี่ยว่าจะออกมาสวยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองใช้งานจริงและอาจจะไปในสนามให้ด้วยแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมบอกแล้วว่าเราต้องพูดเรื่องยางสักนิดนึงนะซึ่งผมเลือกยางมา1แบรนด์วันนี้เป็น Pirelli P0 แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Elect เข้ามาเพราะนั้นวันนี้ส่วนหนึ่งผมอยากจะพอยในเรื่องของยางรถน้ำมันเนี่ยสามารถใช้กับรถ EV ได้ไหม เพราะมีคำถามในเรื่องนี้มาเยอะมากครับว่ารถ EV จำเป็นต้องใช้ยางที่ออกแบบมาเรถ EV โดยเฉพาะหรือไม่นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นทั้งร้านแต่งรถนะครับเป็นร้านล้อยางด้วยเป็นคนที่ modify เครื่องยนต์ด้วยแล้วก็เป็น user ที่ใช้รถค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะเจาะตรงนี้สักนิดนึงก่อนที่จะไปชมความงามในเรื่องของการตกแต่งนะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องยางตัวนี้นิดนึงก่อนว่ายางเนี่ยวิธีเลือกดูยางที่เหมาะสมกับรถของคุณเราจะเลือกอะไรแล้วเสน่ห์ของเจ้า P0 ตัวนี้เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วนะฮะพอเอ่ยถึง Pirelli เนี่ยนะหนึ่งเลยที่คนรู้สึกคือโอ้โหราคาสูงต้องมาดูกันก่อนว่าราคาสูงจริงหรือไม่มาดูก่อนว่าคุณสมบัติสมมติคุณซื้อยาง1ชุดเนี่ยคุณได้อะไรบ้างกับยางรุ่นใหม่ๆนะครับวิธีเราเลือกยางผมจะบอกเวลาเราซื้อยางส่วนใหญ่หลักการเบื้องต้นเรารู้แล้วก็ซื้อที่ขนาดก่อนนะตัวเลขถูกไหมด้านหน้าคือหน้ายางนะครับเลขต่อมาคือซีรีส์คือความหนาของยางซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะคำนวณกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมคงไม่เจาะลึกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เพราะเคยมีคนถามว่า40คืออะไรพี่245 235 195คืออะไรคำนวณยังไงไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็ตัวเลขต่อมาคือขนาดอันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วก็ตัวเลขก็คือเรื่องของ Speed Rating นะครับเราจะรู้คร่าวๆอยู่แล้ว ZR อะไรแบบนี้อย่างตัว T เนี่ยก็คือใช้งานได้ความเร็วไม่เกิน190 กิโลเมตรคือรองรับความเร็ว190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมาเป็นเกรด H เป็นเกรด V แล้วก็จะมี W อย่างอันนี้เป็น W นะครับ W เนี่ยก็จะวิ่งได้ความเร็ว270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะมี Z อย่าง Z เนี่ยก็คือ240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกๆนะครับก็คือใช้ความเร็วได้สูงนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆก็คือประมาณนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีก็คือก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของพวกสัญลักษณ์ EV อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมกำลังจะบอกคืออย่างยางตัวเนี้ย P0 ตัวนี้นอกจากคนรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นยาง High Performance นะครับดอก tread wear การรีดน้ำอะไรเนี่ยการออกแบบเนี่ย จริงๆพอเอ่ยชื่อแบรนด์เนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดตรงนี้เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้คือเช่นยาง run flat ยาง run flat เนี่ยคนพูดเยอะ run flat ก็คือแก้มยางเขามีโครงสร้างที่มันพิเศษแข็งแรงอ่ะพูดอย่างนั้นเนี่ยแข็งแรงแก้มยางแข็งแรงรถเนี่ยเวลาลมยางอ่อนสมมติรั่วซึมไม่มีลมยางเนี่ยสามารถวิ่ง แต่ไม่ใช่ว่าวิ่งแบบความเร็วสูงสุดนะคือสามารถวิ่งเพื่อไปหาเปลี่ยนกลับบ้านได้คือใช้งานได้แบบแทบจะปกติในความเร็วปกตินะครับโดยที่ยางไม่อ่อนโดยที่ยางไม่แบนไม่อันตรายอันนั้นคือ run flat แต่ว่าข้อเสียของ run flat ก็คือ1ราคามันสูงครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างอาจจะจำกัดคือหลายปีแล้วอาจจะแตกร้าวนะครับด้วยราคาที่สูงแล้วแป๊บๆต้องเปลี่ยนถึงเวลาใช้แบบเกินระยะหน่อยไม่ได้อะเทคโนโลยีใหม่ที่เขามาก็คือ Seal Inside ผมขอพูด Seal Inside ก่อนอันนี้จะพูดเป็นจุดขายก็ได้นะแต่จริงๆคลิปนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เน้นขายนะผมถือว่า แลกเปลี่ยนสาระแล้วกัน Seal Inside ผมเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ Seal Inside ก็คือในช่วงนี้นะครับเนี่ยพวกนี้ รั่วโดนตะปูตำโดนทะลุปุ๊บ วิ่งได้ ลมไม่ออกเหมือนกับมันอุดรูเองอ่ะ แล้วข้อดีของ Seal Inside คือเนี่ยเรียกว่าตำทะลุเลยนะทะลุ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 ทั้งวงเนี่ยลมก็ไม่ออกแล้วก็ข้อดีของเขาคือมันทำให้ราคาของยางเนี่ย ไม่สูงจนเกินไปนะครับเรียกว่าแพงกว่ายางธรรมดานี่เท่าที่ผมรู้นะบางทีแบบ500 พันหนึ่งคร่าวๆมันเลยเป็นข้อดีของ Seal Inside นะครับและที่เราเห็นข้างในอีกอ่ะอย่าง Pirelli ตัวนี้เขามีอะไรเนี่ยเราเห็นแผ่นตรงนี้มันเป็นตัวเก็บเสียงอ่ะผมขอไม่เรียกภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับนะตัวนี้มันจะมีชื่อย่อของเขาอยู่ช่วยซับเสียงทีนี้เนี่ยไอ้ช่วยซับเสียงเนี่ยถ้าคุณเป็นรถซิ่งเนี่ยท่อบึ้มบั้มเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่อย่างที่บอกว่ารถ EV ไม่มีเสียงไงนะครับพอรถ EV ไม่มีเสียงอย่างคันข้างหน้าเราเห็นอย่าง BYD อย่างเงี้ยด้วยราคาของรถด้วยฐานผลิตเนี่ยการเก็บเสียงอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันอยู่บนถนนมันได้ยินหมดมันได้ยินเข้ามาหมดอันเนี้ยมันก็จะเกิดประโยชน์ละคนที่ขี่รถไฟฟ้า EV อาจจะไม่ใช่ BYD ก็ได้อาจจะหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยมีแน่นอนซึ่งดูดิดูเขาให้มาเห็นไหมโอ้โหรอบวงปกติเนี่ยบางแบรนด์เนี่ยเอาวางแล้วก็เว้นระยะติดมาไม่กี่อันแต่อันเนี้ย ติดมาทั้งวงอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของเวทนะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองในเรื่องของความเงียบด้วยนะครับเพราะดอกเรซซิ่งเนี่ยคนจะบ่นอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเฮ้ยแต่เขามีการเก็บเสียงไม่ให้เข้ามาในรถอันนี้ผมว่ารถ EV น่าจะมีประโยชน์ทีนี้ไอ้ข้อสำคัญเนี่ยก็คือตรงนี้ครับในเรื่องของคำว่า Elect สัญลักษณ์ที่รองรับรถ EV อันเนี้ยไม่มีข้อถกเถียงเว้ยถ้าความเห็นของผมนะ ผมว่าเราไปลองรถกันก่อนดีกว่านะครับลองรถเสร็จให้มันรู้จริงๆก่อนว่าเฮ้ยสรุปเนี่ยแม่งใช้กันได้หรือเปล่าถูกไหมไปลองก่อนเดี๋ยวใส่ยางอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายคลิปไปแล้วไปดูความงามและความเมามันกันก่อนเชิญครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยผมบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวผมใส่ยางเสร็จผมจะลองให้ดูเรากำลังจะไปสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ได้ลองนะสนามเต็มนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลองบนถนนทั้งลาดยางสีความเร็วสูงลองใช้ความเร็วต่ำลองฟังเสียงไปลองเบรกสักนิดหน่อยต้องไปสถานที่ลับนี่ดูดิ ดูดิ เฮ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ยก่อนที่จะไปลองเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้เราจะให้มาดูในเรื่องของการแต่ง BYD Seal แล้วก็จะมาพูดถึงยางซึ่งพูดไปแล้วนะครับว่าเราได้ยางมาก็คือ Pirelli P Zero ที่มีรหัสในเรื่องของรองรับรถไฟฟ้า เราขอพูดสรรพคุณเขาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าทำไมให้น้าถึงดูแล้วค่อนข้างที่จะแบบ เอ็นเอียงไปในทาง Pirelli เยอะในหลาย ๆ ครั้งที่น้าชอบ พูดถึงเรื่องยางคือ Pirelli เนี่ย เขาผลิตให้กับทั้งทุกวงการนะยางที่เรียกว่า ทั้งโลกเนี่ยที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย1 ใน 2 คันก็มักจะเป็นยาง Pirelli อยู่แล้วงบประมาณในการ R&D เนี่ยเขาบอกว่าอัตราเฉลี่ยเนี่ยมากถึง2เท่าในการตลาดของยางนะครับเพราะยางแบรนด์นี้โอ้โหเขาเรียกว่ามีประวัติที่เก่าแก่มากนะครับจะโหเริ่มต้นมาในเมืองมิลานประเทศอิตาลีแล้วที่สำคัญนะฟอร์มูล่าวันทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือยาวนานต่อเนื่องเลยนะรถฟอร์มูล่าวันที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นยาง Pirelli มั้งแต่ปี 2011 มั้งโรงงานผลิตเขาเนี่ยกว่า 18 โรงงานใน 12 ประเทศเนี่ยเขามีมาตรฐานถึงขนาดที่ว่าใช้คำว่า make in Pirelli อ่ะคิดดูดิ มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะมันมีคำพูดหนึ่งที่คนชอบแบบ Pirelli มันแพงคือเป็นยางแพงจะซื้อแล้วรู้สึกกลัวคือจริงๆครับที่ต่างประเทศเนี่ยยาง Pirelli เนี่ยราคาเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่า top 3 นะครับอยู่ในเกรดบนถ้าเราเช็คราคาทางต่างประเทศแต่คุณเชื่อไหมว่าพอมาอยู่ในประเทศไทยอ่ะ ยางนี่ก็ segment เยอะอย่างปีนี้มีเรื่องของตัว Cinturato เข้ามาอีกบอกเลยว่าพอเช็คราคาที่ประเทศไทยเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ใน range ของระดับกลางค่อนข้างบน ไม่ได้แบบดูแพงเหมือนตอนที่อยู่ต่างประเทศแปลกไหมลองเช็คราคาดูให้ดีก่อนไอ้ที่ผมต้องพูดนะ นี่สเต็ปผมเซ็ตไว้แบบนุ่มๆนะ อุ้ยยางดีว่ะเสียง city เสียงเมื่อกี้รถยางเล็กๆวิ่งผ่านยังดังกว่าเสียงยางคันนี้อีกอ่ะ ดูดิ โอ้เฮ้ยดีว่ะ เป็นไง ยังดีได้ช็อตสุดท้ายนิดนึงนะได้มุดหน่อยนะแม่เอากันแบบเรียวๆเลยไหมเพราะว่าวันนี้หมดวันไปแล้วนะครับกับการทั้งใส่ทั้งแต่งทั้งลอง อ่ะมาขออนุญาตนะฮะนั่งเก้าอี้เพราะว่าเวียนหัวโอ้โหเมื่อกี้รถไฟฟ้ามันกระชากมันแรงจริงๆแรงบิดมันสูงนะครับรุ่นนี้แล้วก็ช็อตเด็ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่สามารถเอาลงได้จริงๆครับเมื่อกี้เพราะว่าเชื่อไหมแค่วนไปแป๊บเดียวเนี่ยเรากำลังทดสอบยางเนี่ยคันอื่นเขาอาจจะไม่รู้นะครับว่าลีลาของผมเนี่ยเราก็แค่จะลอง feeling โอ้โหมาทั้ง Porsche มาทั้ง Volvo Civic ก็มาเมื่อกี้เนี่ย3คันแต่คิดว่าถ้าเอาลงเนี่ยดราม่าแน่นอนนะฮะมันจะไม่ได้ on เฉพาะในช่องผมอาจจะไป on ในช่องพวก เฮียขับรถอะไรแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับเราตัดภาพกีฬามันๆมาเพียงเท่านี้นะครับเป็นการทดสอบยางเพียงเท่านั้นนะฮะเอาลงไม่ได้จริงเอางี้ก่อนที่จะไปฟังกันเรื่องของการแต่งรถรุ่นนี้ <laughs> แล้วก็เรื่องของยางว่า EV ไม่ EV เนี่ยจำเป็นไหมแล้วก็ Pirelli P Zero ตัวนี้เนี่ยเขาดียังไงดีจริงหรือเปล่าเนี่ยมาเรามาพูดกันถึงว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรถามว่าเลือกยางอย่างไรที่จะเหมาะสมกับรถ EV รุ่นนั้นๆนะอันนี้ผมบอกก่อนเป็นความคิดเห็นของผมเองนะความคิดเห็นของผมเนี่ยจากการที่ผมใช้รถมาค่อนข้างหลากหลายรุ่นมากๆมันจะมีคำพูดหนึ่งในโซเชียลเนี่ยซึ่งเขาถกเถียงกันมากว่ารถ EV ก็ต้องใช้ยาง EV ถ้าไม่จะเป็นยาง EV ตีไว้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ผมบอกงี้ก่อนผมฟันธงในความคิดของผมเลยนะผมก็ขายล้อยางรถ EV มาเยอะอะผมว่ามันใช้กันได้ครับนะแล้วเนี่ยเขามีคำว่า elect มาเนี่ยเอาแล้วนะยังไงทำไมนะพูดอย่างเงี้ยมันก็ผิดคอนเซปต์ดิคืองี้ครับผมบอกก่อนยางเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า EV เขาต้องการอะไรบ้าง 1. ประหยัดนะครับประหยัดยางจะต้องไม่กินกระแสไม่กินพลังงานทีนี้ยางไม่กินพลังงานคืออะไรบางคนบอกเอานะแล้วนะบอก performance ดี performance ดีคืออะไร performance ดีคือเกาะถนนทีนี้มาดูถึงตรงนี้นี่ก็งงกันเอ๊ะแล้วยังไงอะยางพอน้าบอกว่าใช้กันได้หมดเอาแล้วทีนี้จะมาเลือกกันยังไงผมบอกก่อนบางคนบอกยางรถไฟฟ้าเขาต้องการอะไรต้องการหนึ่งก็คือประหยัดกระแสประหยัดพลังงานมันต้องไม่กินไม่งั้นระยะ range ในการวิ่งเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยไปนะครับทีนี้อ้าวถ้ามันลื่นแล้วมันจะเกาะยังไง แล้วถ้าเกาะแล้วมันจะประหยัดยังไง ถ้ายางมันดูดถนนเยอะงงไหมถ้า performance ดีความหมายก็คือเกาะมันคืออย่างนี้นะครับ ผมบอกนิดนึง มันเป็นเรื่องของการออกแบบ การออกแบบของดอกยาง ดอกยางมีความฝืดแต่สมมาตร คุณพอนึกภาพออกไหมสมมาตรมันก็ทำให้วิ่งได้กลมกว่า กลมกว่าลื่นกว่า ก็ประหยัดพลังงานมากกว่า ออกแบบดอกยางไม่ดี นอกจากไม่เกาะแล้วไม่กลม 2 ก็คือเนื้อยาง compound effect ของดอกยางการดิ้นของหน้ายางขยับไปทางไหน ขยับแบบ smooth หรือขยับแบบไม่ smooth เกาะแล้วโยแบบไหน พวกนี้มีผลต่อเรื่องของการใช้พลังงานทั้งสิ้น เพราะนั้นถ้ายางที่มีการออกแบบมาดี พอมันจะไม่กินกระแสมากจนเกินไป เพราะนั้นผมบอกเลยว่าใช้ได้ เพราะบางทีถ้าออกยางดอกละเอียดมากๆ มันก็ไม่เกาะคุณสังเกตไหมยาง racing ดอกก็จะยิ่งห่างอย่าง P Zero เนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วก็มีการออกแบบดอกยางร่องยางมีผลทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมฟันธงเลยคือ ถ้ายางคุณ High Performance พอ ผมมั่นใจว่าใช้กับรถไฟฟ้าได้ ทีนี้คนบอกว่า อ้าวถ้าอย่างเงี้ยแล้วคุณดูตามเกรดอ่ะ ดูตาม speed limit ยางอ่ะแล้วมันจะยังไงอ่ะ แล้วยางที่ไม่ใช่ High Performance ใช้กับรถไฟฟ้าได้ไหมน้าพูดถึง P Zero เนี่ยอ้าวแล้วถ้าไม่ใช่ P Zero ล่ะน้ากำลังอวย P Zero หรือเปล่านะครับผมบอกงี้คุณก็ต้องดูสเปคของรถไฟฟ้านั้นๆ ถ้าความเร็วมันถูกล็อกอยู่ที่ 150อ่ะงงไหมตอนนี้เริ่มเข้ามาถึงอะไรแล้วครับ มันเริ่มเข้ามาถึงว่าทำไมรถไฟฟ้าบางรุ่นแรงม้าเยอะอย่างเงี้ยแต่ล็อกไว้ที่ 190อ่ะบางรุ่นม้าน้อยๆ ก็วิ่งได้ 190 ไอ้นี่ม้าเยอะก็วิ่งได้ 190 แล้วพี่จะล็อกไว้ทำไม นั่นแหละครับหนึ่งถ้าคุณใช้ความเร็วไปมากไปกว่านั้น กินแบตแน่นอน อันนี้รู้อยู่แล้ว กินแบตไม่พอทุกอย่างที่อยู่ในรถก็ต้องให้มาเยอะให้มาแพง ราคารถก็จะสูงขึ้น อย่างรถที่เขาผลิตมาจากประเทศจีนเราก็รู้อยู่แล้วว่า ดี option เยอะต้องสวยต้องหรูต้อง option เยอะต้องใหญ่แต่ราคาต้องถูก เพราะฉะนั้นยางที่เขาติดรถมาเนี่ยเขาจะไม่ติดอะไรที่มันแพงมากนะผมไม่ขอไม่เอ่ยยี่ห้อ ก็จะติดแค่พอวิ่งได้ แล้วก็อาจจะล็อกจำกัดความเร็วไว้ ไม่ให้ใช้ความเร็วอย่างเต็มที่ เพราะถ้าคุณลองเปรียบเทียบดูเนี่ยพอเป็น Porsche Taycan เนี่ยอย่างรถผมเนี่ย Turbo S เนี่ยความเร็วปลายเนี่ยไปถึง270 ยางที่ให้มาก็เป็น Pirelli P Zero คุณเห็นไหม แต่รถทางจีนเนี่ยกลับให้ยางอะไรบ้างกับมั่วตัวเหลงไป ทีนี้วนกลับไปพูดว่าอ้าวแล้วยางราคาถูกใช้ได้ไหมใช้ได้ไงใช้ได้ถ้ารถไฟฟ้าของคุณรุ่นนั้นๆน่ะไม่ได้เป็นรุ่นที่แรงม้าสูงแรงบิดสูงกิโลวัตต์ไม่เยอะนะครับมอเตอร์ไม่ได้แรงมากออกตัวก็ไม่ได้กระชากเพราะมันมีเรื่องของไฟฟ้ามันมีเรื่องของแรงบิดแรงบิดเยอะกดปุ๊บล้อ spin เลยถ้าเป็นรถน้ำมันมันค่อยๆไปถ้าแรงมาน้อยมันก็อืดไปทีเนี้ยไอ้เรื่อง compound ยางจะเริ่มเข้ามามีผลรถไฟฟ้าแรงม้าเยอะกดปุ๊บแรงบิดพุ่งปุ๊บใช้ยางธรรมดาไม่ได้เพราะนั้นผมจะบอกว่ามันอยู่ที่รถไฟฟ้ารุ่นนั้นๆว่า performance แค่ไหน แต่ถ้ายางรุ่นนั้นเป็นยางที่สมรรถนะเนี่ยสูง ผมเชื่อว่าใช้ได้หมด ทั้งรถไฟฟ้าที่แรงน้อยหรือแรงมากเป็นไง งงไหมพูดแบบไม่มีสคริปต์เนี่ยมันก็จะงงๆนิดนึงนะครับเพราะผมปึ้งแล้วผมอัดคลิปเลย เล่าให้หลาย ๆ ท่านฟังเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่เถียงกันเนี่ยว่ารถไฟฟ้าใช้ยางรถน้ำมันได้ไหมใช้ได้ ถ้าคุณเลือกให้เหมาะสมนะใครจะค้านผมก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาในคลิปนี้ผมบอกเลยผมรับฟังทุกความเห็นนะ แต่สำหรับผมที่ใช้รถน้ำมันมาเยอะใช้รถไฟฟ้ามาก็หลายรุ่นมากๆนะครับ ผมใช้ทุกแบรนด์ MG BYD ฉางอัน ผมใช้มาหมด Tesla ก็ใช้มาแล้ว4รุ่น จนถึง Porsche ก็ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าจากที่ลองมาเนี่ยแล้วก็ขายไปเปลี่ยนหน้าร้านเนี่ยไม่เห็นมีปัญหาเลย อย่างบางคันเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างเลยอย่าง Dolphin อย่างเงี้ยนะเน้นแต่งซิ่ง แต่งสวยแรงม้าก็ไม่ได้สูง ผมก็ใส่ยางที่เป็นแบบเกรดแบบโอ้โหไม่ต้องเป็นเส้นละหมื่นอะเส้นละ 4,000 5,000 เกาะกว่ายางที่ติดรถมาอีก เพราะฉะนั้นไม่รู้ล่ะ ผมสรุปเลยว่าใช้กันได้แค่เลือกให้เหมาะสม ทีนี้วนกลับมาถึงเจ้า P0 เอานะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับยางที่น้ามาลองให้ดูวันนี้ คือต้องบอกก่อนครับว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเจ้า Pirelli P0 PZ4 เนี่ยรุ่นเนี้ยผมพูดไปในตอนต้นคลิปแล้วว่าเขามีทุกอย่างรองรับทั้งความเร็วสูงเกรด W และบางรุ่นก็เป็นเกรด ZR แล้วก็ยังมีเรื่องของ Elect นะครับซึ่งรองรับแรงบิดของรถไฟฟ้า แล้วก็มีทั้ง Seal Inside แล้วก็มีทั้งเทคโนโลยีเก็บเสียง เรียกว่าเส้นเดียวครอบคลุม แล้วใครที่บอกว่ายาง Pirelli เนี่ยแพงคุณเชื่อไหมว่า Pirelli เนี่ยคุณลองเช็คราคาดูดีๆนะ เช็คกับผมก็ได้ ราคายาง Pirelli เนี่ยมันอยู่แค่กลางไปค่อนสูงนะ มันไม่ใช่ยางที่แพงที่สุดนะบ้านเราอะงงไหม performance สูงแต่ราคาเนี่ยกลับอยู่เพียงแค่กลางค่อนข้างสูง ลองเช็คดูดีครับ เรื่องนี้ผมเถียงแล้วผมใช้ Pirelli มาเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยน้าบอกเฮ้ย test แล้วรถออกมาสวยแล้วเพราะคันนี้ยังต้องพูดนิดนึงนะ ว่า BYD Seal Performance เนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง คันนี้เนี่ยใส่strut ปรับเกลียว Profender นะครับนะ Profender ซึ่งเป็นสิ่งที่อย่างแรกเลยคือรถรุ่นนี้ที่ต้องเปลี่ยนคือช่วงล่าง ช่วงล่างเขาไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็มีทั้ง Profender มี ISR นะครับ Head Drive นะครับ ซึ่งทางร้านผมเนี่ยจะแนะนำอยู่ 3 ตัว ตัวอื่นเนี่ยผมลองแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะ อย่างคันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าขอไม่เตี้ย แต่ขอไม่สูง ขอนุ่มสบาย แล้วก็เน้นยางที่สมรรถนะสูงนะครับ เพราะว่ายางเดิมติด BYD เนี่ยผมบอกเลยนะ แค่ออกตัวก็ล้อฟรี เลี้ยวก็ล้อเอียด เบรกเบาๆ ยางยังร้องอ่ะ มันไม่ได้จริงๆ ด้วยน้ำหนักรถเพราะรถไฟฟ้าที่ผมบอกเนี่ย นอกจากแรงม้าสูงแรงบิดสูงเนี่ย น้ำหนักเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นโครงสร้างยางมันต้องดีนะครับ น้ำหนักรถเยอะ บางคันนี่2 ตันนะบางยี่ห้อ เพราะฉะนั้น เบรกนี่ก็ร้องแล้วบางคนงงไงคนออก BYD มาใหม่ๆผมบอกเลยทุกคนไปทดสอบงงหมดปกติขับรถเบรกอืดยางไม่ร้องแต่รถเนี้ยเบรกปุ๊บเอี๊ยดทุกคนงงสิ่งที่ต้องทำใน BYD เนี่ยช่วงล่างนะครับแล้วก็เบรกเนี่ยสำคัญนะถ้ามีงบก็ใส่ไม่มีงบก็ค่อยๆเติมผมบอกเลยอย่างคันนี้เลือกเป็น Brembo 20Z แท้นะครับแล้วช่วงนี้ก็จับโปรอยู่แต่ว่า ผมจะไม่เอาแบบ 20Z ของปลอมแล้วมาขายเป็นของแท้กันนะผมตอนนี้น่ากลัวนะผมบอกเลย BYD ค่อนข้างน่ากลัวมีกระแสเอาเบรกมาแบบแท้แล้วขายราคาถูกๆอันนี้ ผมจะไม่พูดเยอะนะครับแต่อย่างคันนี้ ล้อคันนี้ก็ผมก็เลือกเป็น Z Force นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ล้อ Force ที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้นะครับล้อมีทั้งลายที่เป็น in stock แล้วก็สามารถ custom ลายและสเปคตามสั่งนะครับราคาไม่สูงมากนะครับชุดหนึ่งเนี่ยอย่างขอบ 20เนี่ยก็อยู่ประมาณสักแสนต้นๆนะครับแต่เราชอบมีราคาหลังไมค์ผมใจดีนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ออกมาลงตัวชุดแต่งเนี่ย ก็เลือกเป็น AZC Original นะครับรอบคันนะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับอย่างคันนี้เขาเรียกว่าเต็มระบบที่นี่นะยังมีเรื่องของติดฟิล์มเคลือบแก้วแรปใสเรียกว่าครบชุดนะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ อ้าวแล้วนะแหมมีของตรงของแต่ง ไม่มีโปรโมชั่นหรือแบบถ้าผมอยากจะได้ยางอะไรแบบนี้เนี่ยไปดูเพิ่มเติมได้ที่ไหนฟังน้ามาเลยก็จะครึ่งชั่วโมงแล้ว มันมีอะไรที่มันลึกกว่านี้ไหมมีเรื่องของยางอีกนิดนึงก็คือถ้าใครจะไปศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้บอกไว้ก่อนนะคุณก็ไปติดต่อได้ที่เว็บไซต์ตามนี้นะครับเป็น Pirelli by ATV ตัวแทนจำหน่ายบริษัทเดียวครับที่กล้ารับประกันถึง1ปีเต็มบาทบวมแตกทุกกรณีเรียกว่ายาวนานที่สุดแล้วยางคุณภาพเกรดพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้เนี่ยเขามีเรื่องแต่ขอบ 14 ถึง 23 นิ้วนะครับแล้วปีนี้เขาอัดสต็อกมาแบบแน่นๆผมบอกเลยนะฮะเรียกว่าครอบคลุมนะครับทุกสภาพถนนแล้วก็ไล่มาแต่รถญี่ปุ่นรถยุโรปจนถึงตอนนี้เนี่ยรถ EV ด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยคุณสามารถหาช่องทางการจัดจำหน่ายได้ไม่ต้องที่เป็นน้าแจ่มคนเดียวก็ได้นะของผมเนี่ยขายอยู่แล้ว Pirelli แต่เขายังมีช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น B-Quick นะฮะแล้วก็ MMS ทุกสาขาและช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมเนี่ยผมลงไว้ให้แล้วนี่เลยนะครับทุกช่องทางแล้วที่สำคัญมาถึงคลิปนี้ดูมาจนถึงตรงนี้นะ ไม่พูดไม่ได้เขาจัดโปรโมชั่นให้อันน่ะผมบอกแล้วผมจะรีวิวรถอะไรเนี่ยไปลองยางให้เนี่ย ถ้าเป็นน้าแจ่มไหนๆได้มาแล้วผมไถโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นครับเปลี่ยนยางวันนี้ราคาเนี่ยเขาเป็นโปรแล้วแต่ ผ่อน 0% 10 เดือนสำหรับตัวแทนจำหน่ายทุกสาขาและดูตามรายชื่อนะครับธนาคารที่ร่วมโปรโมชั่นนี้ได้เลยตามนี้นะครับ คุณซื้อ Pirelli แล้วอย่าลืมลงทะเบียนนะครับกับ Pirelli by ATV เขารับประกันบาดบวมแตก 1 ปีเต็มทุกกรณีระยะทาง 25,000 โลนะครับอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนดนะและไม่ใช่เท่านี้นะครับหลังจาก 1 ปีไปแล้วนะครับ Pirelli by ATV ก็รับประกันคุณภาพหลังการขายต่อไปอีกตลอดอายุการใช้งานมันจะมีอีกหนึ่งคำถามครับยางปีเก่าใช้ได้ปะ <laughs> ผมบอกเลยนะชอบมีคนบอกโอ้ยางปีเก่าใช้ไม่ได้ยางปีเก่าใช้ไม่ได้ผมขายยางมาเนี่ยปีนี้ปีที่10แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ยืนยาวผมไม่ได้ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับนะผมก็เพิ่งจะมาขายก็10 ปีแล้วกันก็ช่วงอายุผมอะนะฮะบอกเลยว่าไม่จริงมันอยู่ที่หลายๆกรณีนะครับขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาไม่โดนลมไม่โดนแดดอุณหภูมิปกตินะครับไม่มีปัญหา จะเริ่มนับอายุการใช้งานเนี่ยหลังจากที่การใช้งานจริงครับไอ้ยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยนั่นแหละน่ากลัวนะดีไม่ดีโดนกัดดอกด้วยแต่ยางเก่าปีเนี่ยผมเนี่ยขายราคาโปรให้ลูกค้าไปเยอะใช้ได้ครับ ปิดท้ายรายการแม่ลุกหน่อยไม่มีอะไรมากครับก็แต่งรถมีวันนี้มีให้ดู BYD นะครับเอาไปทดสอบเล็กๆก็ถือว่าได้รับผลตอบรับที่ผมบอกเลยว่าผม happy นะครับพอใจแล้วก็เรื่องของยาง Pirelli P Zero ผมบอกเลยว่าเป็นยางที่น่าใช้เพราะอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าอวยส่วนตัวเลยนะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วเป็นส่วนตัวเพราะนั้นอยากจะบอกหลายๆท่านที่ไม่รู้นะครับก็คือยาง Pirelli ปีนี้ตั้งแต่ปีแล้วแล้วล่ะราคาไม่แรงเลยนะครับแล้วรุ่นเนี่ยออกมาแบบเขาทำตลาดแบบครอบคลุมมากนะสมัยนี้ Pirelli เขามีทุก segment ญี่ปุ่นยุโรป EV ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็แนวทางการแต่งนะครับ BYD อันนี้ขาดไม่ได้นะฮะล้อ Z-Force Stab Profender ยาง Pirelli ชุดแต่ง AZC Original นะฮะสนใจเพิ่มเติมหลังคลิปมีช่องทางการติดต่อให้วันนี้ไปก่อนขอบคุณยางนะครับที่วันนี้แหม่สั่งมาแล้วได้ทดสอบพอดีดั่งใจครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะถามอีกนิดนึงดิยางไม่ EV ใช้รถ EV ได้
อ่ะ
แล้วยาง EV ใช้รถธรรมดาได้ไหม
อ้าวนี่ฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยก็จริงๆบอกว่ายางถ้าเป็น High Performance มันก็คือรองรับแรงบิดของรถ EV อยู่แล้วก็คือยางถ้าขอให้เป็นเกรดสูงอ่ะใช้รถ EV ได้เพราะฉะนั้นอะไรยางรถ EV มันก็ส่วนใหญ่ก็รับแรงบิดได้ดีอยู่แล้วก็เอาไปใช้รถธรรมดาได้ไงแต่มึงจะซื้อทำไมอ่ะยาง EV มันแพงไง ยางที่มันมีตา EV อ่ะมันแพง
อืม
ถ้าเราใช้รถเราแรงม้าตุ๊ดติ๋วก็ธรรมดาแล้วก็มันจะมีเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยเดี๋ยวก็มีคนมาถามอีกอ่ะเอาแล้วยาง high performance แล้วมันไม่ประหยัดแบตทำยังไงเอาก็ย้อนกลับไปฟังให้ดีพูดไปแล้วว่าเรื่องของการออกแบบดอกยางการประหยัดไม่ได้เกี่ยวกับการเกาะ นึกออกไหมมันมีมากกว่านั้นโอเค you know
โอเคปิดคลิปเลยนะ
ติดเลยนั่นแหละพอแล้วอยากลึกกว่านี้มาถามที่อู่จบ มีทั้งรถน้ำมันรถไฟฟ้าเดี๋ยวตอบให้ปากต่อปาก